สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจรถบ้านน้องปายนะคะ มาเจอกับตู่อีกแล้วที่เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีค่ะ วันนี้นะคะตู่ก็โอ้โหมากับโปรโมชั่นดีๆเด็ด ๆ เลยนะคะ ซื้อรถวันนี้นะคะ แถมฟรีไปเลยนะคะ เงินทำทุน 10,000 บาท ซื้อรถแถมเงินมีที่นี่มีจริงนะคะ เราแจกจริงเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ อยู่ภาคไหนของประเทศไทยนะคะ เราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงที่เลย ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ ในสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้นะคะ ต้องดูแลตัวเองต้อง save ตัวเองทุกคนกันนะคะ เราก็จัดให้ถึงที่บ้าน จัดให้ถึงที่ทำงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำงานประจำหรือว่าค้าขายนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ค้าขายออนไลน์ก็สามารถออกได้ รับเหมาก่อสร้างนะคะ รับเงินสดนะคะ โอ้โห ออกได้ค่ะ เราดันทุกเคสจริง ๆนะคะ ปรึกษาเราก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ และคันที่ตู่จะนำมารีวิวคันนี้นะคะ อยากจะแนะนำตัวมากๆเลย เพราะว่าสวยมากและเข้ามาแล้วหลายคนถามหามากๆเลยนะคะสำหรับ คันนี้เลยค่ะ Honda CR-V นะคะ ปี 2015 ตัวนี้ โอ้โห เป็นไง หล่อเลิศสีแบบ หลายคนถามหาจริงๆนะคะ ตัวนี้ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ แม็กก็คือได้ลายนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งรอบคันแล้วแม็กคือแค่แม็กก็กินขาดแล้วนะ ลายนี้นะ สวยมากสำหรับปี 2015 นะ และเป็นตัว 4 wheel drive ด้วยนะคะ ตัวนี้ มาพร้อมเซ็นเซอร์แล้วด้วย แล้วก็บวกกับกล้องหลังนะคะ ตัวนี้ และเบาะนะ โอ้โห เป็นไง ข้างหลังคือแบบ ใหญ่มากนะคะ คือเหมาะสำหรับรถครอบครัวจริงๆเลยนะคะ ลูกเล็กลูกน้อยนะคะหูขนของได้เยอะมากเลยนะ ตัวนี้นะคะ ยางอะไหล่นะคะ ก็อยู่ด้านในนี้นะคะ คือที่เก็บสัมภาระแบบกว้างมาก และอยากจะบอกว่าเบาะข้างหลังนะคะ สามารถพับได้ด้วยนะคะเดี๋ยวตู่พับให้ดูนะคะ เบาะด้านหลังสามารถพับได้เลยตรงนี้นะคะ เป็นตัวนี้นะนี่ค่ะ คือมันสามารถพับราบได้เลยนะคะ ถ้าเราเลื่อนเบาะด้านหน้านะคะ เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งข้างหน้าทั้งด้านหลังเลย คือห้องโดยสารข้างหลังนี่คือแบบถือว่าแบบไม่แคบเลยนะคะเดี๋ยวเราดูด้านในกันนะคะ ถือว่าเป็นรถปี 2015 ที่สภาพดีมากเลยนะ ตัวนี้เบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารก็กว้างมากเลยนะ โอ้โห คือ CRV อะค่ะ SUV อยู่แล้ว คือยังไงก็ต้องเป็นรถครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คอนโซลนะคะ ดีไซน์ได้แบบดูสปอร์ตมากเลยนะคะ โอ้โห มีแบบล้ำเข้าไปในนี้ด้วยนะคะ มาพร้อมหน้าจอแล้วเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 4 wheel นะคะ นี่ที่เก็บแก้วคือแบบที่เก็บของจิปาถะก็มีนะคะ แถมมีที่วางมือตรงนี้ด้วยนะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธและรับโทรศัพท์ได้แล้วนะคะ ตัวนี้มาพร้อม Paddle Shift นะคะ โอ้โห ปี 2015 ค่ะ อยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวตู่มาบอกจัดโปรโมชั่นไปเลยสำหรับใครที่ดูรีวิวนี้อยู่นะคะ สำหรับใครที่หา CRV อยู่นะคะ ตัวนี้เป็น Honda CRV ปี 2015 นะ ตัวนี้สีขาวคือหลายคนตามหามากเลยแล้วนานๆทีจะเข้ามานะคะ ราคาพิเศษไปเลยค่ะสำหรับใครที่ดูรีวิวนี้อยู่นะคะ capture หน้าจอไว้เลยนะคะ เพราะว่าตู่ให้ราคาพิเศษไปเลย แถมได้รับส่วนลดเพิ่มไปเลยนะคะ อีก 10,000 บาทไปเลย โอ้โห เอาซีทั้งลดทั้งแถมทั้งแจกขนาดนี้นะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะคะ อยากรู้ราคาแล้วใช่ไหมคะ คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ฟังดีๆนะคะ 729,000 ค่ะ 729,000 นะคะ ในราคาที่ได้แบบปี 2015 และสภาพสวยแบบนางฟ้าขนาดนี้นะ ไมล์น้อยด้วยลืมบอกไปนะคะ สภาพขนาดนี้ราคาขนาดนี้ต้องรีบจัดแล้วละค่ะ ถ้าใครสนใจคันนี้นะคะ อยากติดต่อตู่สามารถติดต่อตู่ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ 064-076-4926 ค่ะ ตู่เป็นเซลล์ประจำอยู่ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนะคะ เปิดบริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มไปเลย โอ้โห เป็นไงคะสำหรับวันนี้รีวิวกับคันนี้ ต้องรีบแล้วใช่ไหม รีบเลยค่ะ เพราะโปรโมชั่นของเรานะคะ ดีมากซื้อรถแถมเงินทำทุน 10,000 บาทนะคะ แถมยังมีโปรโมชั่นนะคะ ช่วยผ่อนนานไปเลยนะ 1 ปีเต็มๆไปเลยนะ โอ้โห เลือกโปรโมชั่นใดโปรโมชั่นหนึ่งก็ได้นะคะ และสำหรับรีวิวนี้นะคะกราบขอบคุณสำหรับที่ดูรีวิวนี้จบด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นรีวิวตัวอื่นนะคะ ของเต็นท์รถบ้านน้องปายด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย